ลูกสาวใหญ่ก็อยากได้ใส่สวย ลูกสาวน้อยน่ะอยากกินแกงหอย
เอาแปลว่าหยัง
แซ่บเด้อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยุดดี้ครับ มาแกงหอยครับมื้อนี้
มื้อนี้แกงหอยพี่น้องกินแกงหอย
แกงฮืออ้อมแม่เทลงรถบ่
เทอะไรรถเทอะไรแม่ใส่เขา
มันเย็นแล้วครับผมมันอุ่นแล้ว
โอ้เย็นจังได
โอ้
เอาหม้อมาไว้ใส่กาบมันลูก
มันใช่นี่บ่ยี่บ่ปอกแป๊กปอกแป๊กบ่แม่
เออ
มาครับเอาเจ้ากระดาษเช็ดอยู่แม่ แม่ก็ได้เอาจัดการครับผม
กระดาษโอ้นหอยกระดังปอกแป๊กปอกแป๊กมาพี่น้อยแกงหอยจูบหอยขมบ้านเฮานี่ล่ะ
เข้า
โอ้อยากกินหลาย
นี่
ไม่ซิมเทื่อที่สามก่อน
38รอบ เดี๋ยวผมเอานี้ลงนี้ครับบดังเอาซับไว้ นี่ มา
โอ้ คือนัวแท้เนาะบัดนี้เนาะ
นัวปะ
นัว ใส่ผักขาดผักปังผักอีเลิศ ผักขาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อแกงหอยนะ
นัวอีหลี
ใส่ผักกระแยงน้ำพร้อม
ผักขาด
ผักขาดอยู่บ้านเฮาหลาย แม่ปลูกไว้
ใครแน่ มื้อหน้าที่ได้ไปเอามาขาดยามตัดหญ้านะ
เอ้ยคักว่ะ
เป็นยัง
ผักขาด
เขาซิมือ เฮ็ดเวียกเขาก็แล้ว
มึงละเอาหอยสะพานมาแต่ไส หอยสะพาน หอยสะพานนี่เนี่ย
ให้ครัวบ่
นั่น
ผมเอามานำพี่เฉิมอีสานบ้านซาวเฉิม
หน่วยหน่อยๆพี่น้องหอย
งาน
ที่มันเข้ากลับนะเข้าเบ้านะ
ผมเอามาโลนึงแม่
แม่นบ่มันบ่กลายโลนั่น
เพิ่นแถม
เพิ่นแถม2 โล
ค่าไปเอาไก่มา
<laughs> หอยนี่มันเก่งกว่าเฮาเลยลูก
ไปยัง
มันพร้อมอยู่ ฝนตกฝนมันก็สิออกมากินเนี่ย คือยังหอยคือยังมันกินอิ่มแล้วมันพอยามเข้ามันสิเข้าไอ้พี่น้อง ผู้บ่ฮู้ก็สิบ่ฮู้เนาะลูกหลานเกิดมาใหญ่รุ่น
หอยขอกลับ
มันเตรียมพร้อมว่ามันสิอยู่ในหันแล้วฝนตกมันก็สิออกมากิน
หอยจูบมันต้องจูบด้วยครับอย่าว่าน่าเกลียดเด้อพี่น้องเด้อ ผู้เคยกินนี่เพิ่นสิจูบทุกคนแหละครับผม แต่ว่ามันตัวน้อย ตัวน้อยแต่อ้วน
ตัวใหญ่ก็มีแม่นบ่เคยแกงก็จะต้ม หอยเชอรี่
อ้อมเบิ่งก็แซ่บเด้ผมว่า
พลอยดีขนาดแซ่บตัวเนี่ย หอยหน่อย
ถามว่าเป็นวิธีน่าเกลียดเด้อพี่น้องเด้อสั่นที่เอิ้นว่าหอยจุ๊บบ่เนาะ ต้องจุ๊บกันเด้
มาเด้อมาเด้อกินข้าวพร้อมกันเด้อพี่น้องเอ้ยแกงหอยแกงหอย แกงหอยเขายั่งแกงหนังกินหนังเขาเบิด
พูดได้ว่า
เพิ่นว่า
เขาที่เบิดติ๊บแล้วเนี่ย
ข้าจะกินหอยหรือว่ากินข้าว แต่ว่ากินกับลูกกับหลานเนี่ยโอ้ยจะเป็นบ่ได้กิน
เป็นยัง
ยังน้อย ฝาก
ว่าหั่น
ข้าจิ้มแต่ลูก
ผู้เพิ่นจิ้มออกมาลาบหั้นนะคือขยันแท้
น้องฝามนะลูก
ก็บ่ทอนฝาหม้อดอก
นี่ล่ะเพิ่นว่าเลี้ยงลูกตั้งแต่ตีนท่อฝาหอยน่ะ
ปะโถ
อีหลี ตีนเนี่ย
หอยเชอรี่เชื่ออยู่แต่หอยจูบบ่แม่นแล้วล่ะ
นั่นแล้ว
เข้าติดมือ
เขาเนี่ยก็หนึ่งใหม่ๆจังว่ามันติดมือแล้ว
เข้าไหม้บ่
แม่เคยกิมรับจ้างเพิ่นอยู่เลยลูก เพิ่นซื้อมาหลายๆแล้วเพิ่นมาจ้างต้มมาแล้ว
บ่
เพิ่นต้มแล้วแล้วเพิ่นเอามาจ้างกิมโลละ10 บาท บ่แม่นว่า เป็น
เปลือกหอยบ่
ทั้งเปลือกทั้งนี่น่ะ บัดนี้อันหัวมันนั่นนี่10 บาทน่ะ
เอาแต่หัวเอาแต่เนื้อเอาแต่เนื้อเลยมาสั่งใหม่น่ะ
แม่ แม่น แต่ว่าตัวใหญ่มันกินไง
หืม
เอาออก
ฝาแม่อย่ารังเกียจผมเด้อแม่ท่านใส่มือลุย
การกิน เขาถนัดไงก็กินกันละ
เจ้ากินกับแขกกับผู้อื่นก็บ่กล้าละแบบนี้นะ
เอาไปผัดกินก็ได้เด้อพี่น้องเด้อกะเพราหอยหอยขมเพิ่นเอิ้น แต่ว่าผัดเป็นอันผัดจังซี่ก็ได้ผัดเป็นหน่วยนี่ก็ได้ คันผัดเป็นหน่วยจังซี่แม่เอาโหระพาใส่ได้ลูก ให้มันออกหวานๆจังหน่อย
พอกระดันน่ะ เดี๋ยวผมมา เข้าติดมือแห้งไข่เนี่ยบัดนี้ต้องเอามือไปถือน้ำมันก่อนอ๋ออยู่ดีเลย ไข่ขึ้นเลย ผักอิงนี่แม่แข็งๆเนี่ย หนาว หน้าหนาวแล้วครับ
ยามมื้อเช้าเราบ่อยากลุกแล้วพี่น้องเอ้ยหนาวหลาย บ่อยากลุกก็ลุกฮอดยามลุกก็ได้ลุกคือเก่า
บ่อยากลุกก็นอนอยู่หั่นแหล้ว
นอนบ่ได้มันนอนบ่หลับ
เฮ้อ ก็ไม่ให้กันกิน
คนไปคนมามันคูออก
โว้อยู่ในแผง โอ้ย ไม่กินแขวมันบ่ปาน ตัวใหญ่ละจ่อยตัวน้อยละอ้วน มันบ่เลขพริกขี้หนู
แม่น
คือผู้ลางคนเนาะ น้อยพริกขี้หนู
แม่ไปซื้อนำเพิ่นน่ะเนี่ย เพิ่นสิเฮ็ดมาสองอย่างเลยเนี่ย หอยน่ะ
จั่งใด
หน่วยใหญ่เพิ่นสิเลือกไว้พอหน่วยใหญ่หน่วยน้อยเพิ่นสิเลือกไว้พอหน่วยน้อย ยายนั่นว่า <laughs> เอาหน่วยน้อยๆแม่ข่อยว่าซั่น แม่ว่าโอ้โตแน่นี่สิอยากได้หน่วยใหญ่ซั่น
เป็นไดบัดเนี่ย
แล้วเอาหน่วยน้อยแม่เอาหน่วยใหญ่แล้วว่ามันค่อยแซ่บว่าซั่น หน่วยใหญ่ตัวมันได้กินหลายแม่ว่า
มันสิหวานกว่ากันหรือเปล่า
มันสิพลอยกว่ากันมันสิบ่หยาบ
มีน้ำจิ้มแต่บ่คัก
ตะกี้เฮ็ดนาปังนี่แกงใส่ผักแห้งคอง แซ่บหลาย บางคนทางบ้านเพิ่นก็เอิ้นดอกผักกระดุมดอกกระดุม
เป็นได
ดอกเหลืองๆน่ะเป็นด่างนะลูก ที่แม่เอามาสู่กิน
แกงใส่ปลาค่อน่ะบ่
แกงใส่ปลาค่อก็ได้ แกงใส่ปลาก็
อยู่ถ้ำน่ะบ่
แม่นหลายอะเนาะ
บ้านเราเอิ้นหยัง
เขาเอิ้นผักแห้งคอง
แห้งคองอยู่
มันคองอยู่หั่นล่ะ
แห้งคองกับแล้งคอยอันเดียวกันบ่
ใช่ แต่กี้บ่จักมันกินดิบได้เนาะ เคยแต่แกงกินนะ
แกงใส่ปลาค่อแซ่บแซ่บ แซ่บสุดในสมัยนั้นล่ะไป
แต่ว่าก็แซ่บแม่ก็ว่ามันแซ่บอยู่ บัดนี้อั่น พ่อตานั่นเราอยู่ในเมืองเนาะนาเราไปอยู่พี้ มื้อนั้น ได้ปลาสาปลา แม่เอิ้นเพิ่นว่า มากินปลานำกันเด้อตอนสวยว่าซั่น แม่ก็ลาบปลาสู่เพิ่นกิน
อืม
ลาบปลาแล้วแม่แกง
อืม
แกงแล้วอันนั้นอันที่บ่แกงแม่ก็มาใส่ เอามาใส่พาข้าวแบบนี้
อืม
แล้วว่า มันกินเป็นอยู่บ่ยายได้ ก็กิน แกงก็แซ่บดิบก็แซ่บมื้อหน้ามา โดนๆมา ดอกจะว่าเหลืองจะว่าเฒ่าเรายังเอา
มันแซ่บเด้ติ
ไปย่างมันเฒ่าแล้วยามันเนี่ยไปแกงกินน้ำนั่นเนี่ย
บ่ไปหามาปลูกไว้เนาะ
โอ้ยบ่ยาก บ่ได้หายาก
บ่ไปหามาปลูกไว้ก็ดีเดะเวลาเราอยากกินเราก็บ่ต้องลงไปทามจั่งซี้นะแม่นบ่
มันเป็นของอยู่ท่ามลูก
อืม
ให้ต่างได้ไปท่ามได้ไหมล่ะ
บ่ คร้าน
ได้บรรยากาศได้ไหมล่ะ
อืม ทั้งที่สิอยากกินง่ายๆ
คือเพิ่นเอาผักสะเม็กมาปลูกอยู่บ้านน่ะ แม่ว่าบ่ปลูกดอกอยู่ใกล้ๆก็มีอยู่ป่า
อืมเข้าถางป่าแล้วก็บ่ได้กินบัดนี้
แซ่บพี่น้องแซ่บ พอดีหลาย กินบ่น้อพี่น้องผู้เคยกินเคยกินบ่น้อกินบ่น้อ แกงหอย
อืมนั่งขดโตโตโยอยู่ ย้านนั่น ดูดบ่คัก
ลูกสาวใหญ่ก็อยากได้ใส่สอยลูกสาวน้อยน่ะอยากกินแกงหอย
เอ้าแปลว่าหยัง
แซ่บเด้อ
อืม
มันล่ำมันล่ำ
เพิ่นคืออยากได้ใส่สร้อย อืม คันอยู่เป็นฝาหอย มันเป็นฝาหม้อตายคาคอ
ข้าอยู่แม่บ่เอาฝาถังซั่น
อืม ฝาไหแดงมาใส่เด้อ ได้กินบ่น้อทางนั้นได้อิหยังกินน้อกินแลงเนาะครับผม
กินนำกันบ่น้อพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อที่อุตส่าห์เบิ่งแม่กับลูกเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่
ต่างกินข้าวแลงซุมกันคือว่านั่นล่ะ
แม่นขอบคุณหลายๆที่มาเป็นครอบครัวอร่อยนัวยายก็สิว่าแต่ความเก่านี่ล่ะพี่น้องอยู่ไสก็อยู่ให้ได้อยู่ดีกินดีมีความสุขเด้อพี่น้องเด้อมีสุขภาพแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน บ่ทุกข์บ่ยากคิดจั่งใดก็ให้ได้สมมักสมปรารถนาร่ำๆรวยๆสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมมื้อเฒ่าเด้อ
ครับ
แกงหอยบ้านเฮาก็ใส่ได้เด้อพี่น้อง